พาคุณผู้ชมมายังพื้นที่จังหวัดยะลาของเรากันต่อนะครับโดยเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับมีร้านแห่งหนึ่งนะครับตั้งอยู่ในย่านถนนสาย สิบห้า ของสเตง เทศบาลนครยะลานะครับคุณผู้ชมครับจะมีการขายกับข้าวในราคาถุงละ สิบ บาทนะครับ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปีก็ตามนะครับแต่ว่าร้านกะมาแกงถุง สิบ บาทนะครับในพื้นที่ถนน สาย สิบห้า ตำบลสเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ก็ยังคงเป็นที่นิยม และก็เป็นขวัญใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่บริเวณถนนสาย สิบห้า และก็ใกล้เคียง โดยเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากไปเลือกซื้อหาแกงถุงนะครับในราคาถูกและก็ประหยัดเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวนำไปรับประทานหลังละศีลอด ซึ่งแกงถุงที่นี่นะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายเมนูทั้งแกงส้มแกงเผ็ดผัดผักไก่ลูกชิ้นซุปแกงเหลือง แต่ก็มีบางอย่างนะครับที่ขายในราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับ และยังมีปลาทอดปลาย่างขนมหวานน้ำหวานต่างๆที่ขายดีไม่แพ้กัน นอกจากนี้นะครับร้านกะมาแกงถุงยังช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่จะทำแกงถุงมาขายที่ร้านนะครับช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่งอีกด้วยในส่วนของราคาก็ขายราคาเดิม สิบ บาท ถึงแม้ว่าข้าวของจะแพงขึ้น แต่ไม่ขึ้นราคาอาศัยทำเยอะๆ ได้กำไรนิดหน่อยพออยู่ได้ เน้นให้ลูกค้าได้กินอิ่มในราคาประหยัด แต่ก็มีกับข้าวบางอย่างนะครับ ปรับขึ้นราคาเล็กน้อย แต่จะเพิ่มปริมาณให้ด้วย ร้านจะเปิดขายในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ โดยร้านตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงทางเข้าอาชีวศึกษายะลานั่นเองครับ